ผู้สมัครสวทั้งหลายที่ไม่ได้เป็นเนี่ยไปกระจุกตัวรวมกันที่นั่นเขาเช็คจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เขาก็ไปเอาชื่อของสมาชิกวุฒิสภา ชุดที่กำลังได้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคน แล้วก็สำรองอีกสองคนและก็คนที่ อยู่ในเครือข่ายนั้นอีกรวมทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบคน หนึ่งร้อยหกสิบคนไปอยู่ที่นั่น ไปอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น ก่อนวัน ที่จะมีการมาเลือกที่เมืองทองธานี และขยายต่อไปอีกก็จะพบว่ามีเลขโทรศัพท์ของผู้ที่ไปสมัครเป็นสว เสียเงินคนละ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ผ่านในระดับอำเภอมา สู่ระดับจังหวัดจากระดับจังหวัดก็ได้ผ่านเข้ามาส่วนกลางไอ้คนเหล่านี้ทั้งหลายแหละครับไปรวมกันอยู่ที่นั่นหลายร้อยคน ไปรวมตัวกันอยู่ที่โรงแรมนั้น ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็เจือสมกับการโอนเงินเขาก็พยายามเชื่อมโยงและเพื่อที่จะเอาคำรับสารภาพจากใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้มันเข้าข่ายว่านี่ มีหลักฐานเพียงพอ